ดีค่ะ วันนี้ก็พบกับช่อง อิงฟ้าชาแนลอีกเช่นเคยนะคะ อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ วันนี้ก็พบกับช่องอิงฟ้าชาแนลอีกเช่นเคยนะคะ เมื่อกี้ก็ดูคลิป กินขนมไม้แล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาแต่งหน้านะคะ แต่งหน้าเพิ่มนิดนึงว่าให้ดูแต่งหน้ายังไงนะคะ นี่ก็คือแป้ง ลิปสีส้มๆค่ะ แล้วก็ลิปลอกนะคะ ลิปสีส้มๆนี้ทาหน้าได้นะคะ แต่มันจะดำๆนิดหน่อยนะคะ อยู่ในกล้องมันจะดำๆ อย่างแรกถ้าแต่ถ้าแต่ถ้าจะแต่งหน้าแบบนี้ก็ ทาแป้งก่อนนะคะ
ฝั่งนี้ก็จะเน้นกาแฟก็จะมีเมล็ดให้เลือก
อันนี้ของตัวเองนะคะ ไม่ใช่ของแม่นะคะ
ส่วนเครื่องดื่มเนี่ยของอาหมูก็จะเป็น sugar cane
อ่าแล้วก็ทาแป้งเลยค่ะ
ใช่มะปี๊บ sugar cane ก็ความหวานระหว่างน้ำอ้อยมาผสมกับมะปี๊บมันก็จะได้ความเปรี้ยวแล้วก็จากเปรี้ยวๆมันจะหอมพริกเกืลือนิดนึงที่กับแก้วก็จะได้รสชาติหนึ่งเป็นเมนูที่ลูกค้าชอบ
อ ม ถ้าเสร็จแล้วนะคะ เราก็ปิดมันก่อนเลยค่ะ
ชื่อน่ารัก อันนี้ก็เป็น rose lemonade rose
ต่อไปนะคะ เราก็จะมาทาลิปสีส้มนะคะ
แล้วก็ผสม
นี่ มันจะไม่ชัดหน่อยนะคะ ถ้า แบบ
ซึ่ง
อ่า เดี๋ยวให้ดู
ชิมมาแล้ว
นี่นะคะ
คัพเค้กจะทำมาจากมะปี๊บที่สวนเหมือนกัน
นี่เราก็จะเอาประมาณอ่อนๆนะคะ นี่ทาแก้มได้นะคะ อันนี้ทาแก้มไม่ได้ก็อาจจะทาได้นะคะ อ่ะเราก็ทาไปเลย ไม่ต้องเยอะนะคะ แล้วก็เกลี่ยให้ทั่วนะคะ ทาที่จมูกด้วยก็ได้นะคะ อืม แล้วตรงนี้ด้วยนะคะ
เพิ่มประสิทธิภาพด้วย อี พี เอส ซี ทู พี และ Celery Extract
นี่นะคะ แล้วก็เกลี่ยไปแบบนี้เลยนะคะ มันอาจจะแบบ ดำๆนิดนึงนะคะ
Ultimate Collagen Serum เรื่องผิวต้องเทรลาจีน่า
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ อ่า และต่อไปเราก็จะมาทาลิปลอกนะคะ เดี๋ยวซูมให้ดูนะคะ
ความกระชับ
ไม่ชัดหน่อยนะคะ
เก็บทรงได้ดี
ลิปมันก็จะประมาณนี้นะคะ ที่เราทาอยู่นี่นะคะ อันนี้ลอกแล้วนะคะ เราก็จะทาไปนะคะ
ราบลาค่ะ
เออเออ รบกวนเสียงข้างหลังด้วยนะคะ แล้วก็ ทาเลยค่ะ ทาให้ทั่วเลยนะคะ
เลือกคอลลาเจนทั้งทีคิมเลือกคอลลาเจนโกพลัส ซี เค
แล้วก็เกลี่ยนะคะ มันจะเยอะหน่อยนะคะ อืม
คอลลาเจนโกพลัส ซี เค ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มีส่วนผสมของคอลลาเจน แคลเซียมแอลทรีโอเนต สารสกัดจาก rosehip และสูตรนี้มีวิตามินซี
เราก็จะทาหน้าไปอีกนะคะ
คิมดื่ม
เพราะเราชอบนะคะ ชอบอะไรทาหน้าก็ได้ ตาก็จะไม่สวยหน่อยนะคะ ก็ เออขออนุญาตด้วยนะคะ ตรงนี้ก็ไม่ได้ลอกนะคะ
สนับสนุนโดย
นี่แบบนี้ แล้วเราก็รอไปสิบนาทีนะคะ
จากฮ่องกง
อ่าก่อนรอไปสิบนาทีแล้วก็จะมาเล่นของเล่นให้ดูก่อนนะคะ นี่นะคะ มันจะเป็นของเล่นแบบ ที่แบบเวลาไปโลตัสมันก็จะหมุนหมุนแล้วก็มันจะมีอันนี้นะคะ แล้วแล้วแบบเราเอาอันนี้อยู่นานมากนะคะ แล้วเราเอาเล็บจิกเข้าไป เออ มันทะลุเลยค่ะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ ทุกคนเห็นไหม เดี๋ยวซูมให้ดูเดี๋ยว เออ นี่นะคะมันแตกแล้วนะคะนี่ นี่หลุดแล้ว หลุดแล้วนะคะ นี่ ต้องรอไปอีกนะคะ เราไปค่ะเราไปข้ามที่ ลอกเสร็จแล้วเลยค่ะ ไปดูกันเลยสิบนาทีต่อไปสิบนาทีแล้วนะคะ เราก็ลอกลิปเสร็จแล้วนะคะ บางอันมันจะติดอยู่นะคะ มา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  อันนี้ไม่รู้ซื้อจากไหนนะคะ เดี๋ยวไปถามแม่อุแป๊บหนึ่งนะคะ นี้นะคะเราซื้อมาจากห้างสรรพสินค้านะคะ
แล้วก็บางทีวัชพืชมันจะขึ้นบ้างมันก็สวย
สวยมากเลย งั้นช่องอิงฟ้าชาแนลก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ วันนี้ช่องอิงฟ้าก็ต้องลาไปก่อน งั้นอิงฟ้าชาแนลขอไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย